ถ้าจะพูดถึง Anime ที่กำลังเป็นกระแสหลายๆคนต่างชื่นชม เนื้อเรื่องน่าสนใจ และภาพที่มีความสวยงาม ณ เวลานี้คงไม่มี Anime เรื่องไหนจะดีไปกว่าเรื่องโอชิโนโกะ แต่ว่าในคลิปนี้ผมไม่ได้พูดถึง Anime เรื่องนั้น แต่จะมาพูดถึงอีกหนึ่ง Anime ที่เพื่อนแม่งชวนไปดู ซึ่งพอได้ดูแล้วเนี่ย บอกเลยนะว่าแม่งโคตรสุด สุดตีนน่ะ
なんで泣いてるのと聞かれ答えれる。涙なんかじゃ。
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมบูมเองคนเดิม ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง Anime เรื่องซุซุเมะกัน ซึ่งตอนที่ผมได้ยินชื่อ Anime เรื่องนี้ครั้งแรกบอกตรงเลยนะว่า ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย ใครเป็นคนทำเป็น Anime แนวอะไร ไม่รู้สักอย่าง รู้แค่อย่างเดียวเลยคือเพื่อนมันอยากดู ผมก็เลยไปนั่งดู trailer แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะก็น่าสนใจดีนะ ผมก็เลยได้มีโอกาสไปดูเรื่องนี้กับเพื่อน และหลังจากที่ได้ดูไปแล้ว ก็ตามต้นคลิปเลยก็คือสุดตีน ก็เดี๋ยวมารอฟังกันนะ ใช่แล้วก็คลิปนี้มี spoil นะครับสำหรับใครที่มีแผนว่าจะดู Anime เรื่องนี้ก็ให้ไปดูมาก่อน ซึ่งผมคิดว่าใครหลายคนน่าจะดูไปแล้วแหละ คือในวันที่ผมไปดู Anime เรื่องนี้แล้วก็มาอัดคลิปคือวันที่ 16 เมษายนแต่ก่อนคลิปนี้จะได้ลงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ Anime อาจจะออกจากโรงไปแล้วมั้งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดว่าใครหลายคนน่าจะได้ดูไปแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ดูแล้วมีแผนว่าจะดูเนี่ยจะปิดคลิปนี้ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่กลัวโดน spoil ก็ฟังต่อเลย โอเค โดย Anime เรื่องนี้ก็คือ Anime แนว Fantasy supernatural มีจำนวนตอนอยู่ที่เดี๋ยวไม่มีด้วยเป็น the movie ที่มีตอนเดียวจบความยาวประมาณน่าจะ2ชั่วโมงหรือมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน และคะแนนที่ผมจะให้นั่นก็คือ 5.5 เต็ม 10 โดยในเรื่องย่อของ Anime เรื่องนี้จะพูดถึงซูซูเมะเด็กสาวธรรมดาที่ได้เจอเข้ากับชายปริศนา ซึ่งชายคนนี้เขากำลังตามหาประตูบางอย่าง โดยที่ซูซูเมะก็ไม่รู้ว่าประตูนั้นน่ะมันคืออะไร แต่แล้วอยู่ดีๆด้วยความคิดบางอย่าง เธอก็ได้เข้าไปยังสถานที่รกร้าง แล้วก็ได้เจอเข้ากับประตูที่ชายปริศนากำลังตามหา ซึ่งจากนั้นเนี่ยประตูบานนั้นมันก็ได้สร้างความวุ่นวายต่างๆมากมายทำให้ซูซูเมะจะต้องร่วมมือกับชายปริศนาเพื่อหยุดยั้งหายนะที่จะเกิดขึ้นให้ได้ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของ Anime เรื่องนี้นั่นเอง โดยก่อนที่ผมจะพูดถึงจุดที่ตัวเองขัดใจเนี่ยก็ขอพูดชมซะหน่อยก็แล้วกัน อย่างแรกเลยก็คือเพลงประกอบของ Anime เรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมาก กับอย่างที่2เลยก็คือลายเส้นค่อนข้างสวยเอาเรื่อง แค่นั้นแหละครับ ที่เหลือผมขอบ่นเลยก็แล้วกัน ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือประเด็นหลายๆอย่างที่ดูเหมือนว่ามันจะนำพาให้เนื้อเรื่องเชื่อมต่อกันและกัน แต่สุดท้ายมันกลับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยสักนิดเดียว คืออันเนี้ยผมโคตรจะปวดใจและโคตรจะงงว่าเขาทำมาทำเพื่อ เช่นประเด็นอย่างแรกก็คือประเด็นที่นางเอกเนี่ยอาจจะเคยรู้จักกับพระเอกมาก่อน ผมก็คิดว่าเอ้ยทั้งสองคนเนี้ยอดีตต้องเคยรู้จักกันแน่ แล้วพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะได้เข้าใจความสัมพันธ์ของสองคนนี้มากขึ้น แต่พอดูไปเรื่อยๆจริงๆ ปรากฏว่าประเด็นนี้มันเป็นเรื่องที่มึงคิดไปเอง หรือไม่ Anime มันก็ลืมไปแล้ว เพราะหลังจากที่นางเอกแม่งพูดออกมาว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าหลังจากนั้นมันก็จะไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้อีกแล้ว อดีตเคยเป็นอะไรมาจากไหน ลืมไปให้หมด อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียวพอทำให้ดูยันจบเนี่ย คุณก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสรุปแล้วสองคนนี้รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า หรือประเด็นอย่างที่2เลยก็คือประเด็นที่ว่าแม่ของนางเอกอ่ะอาจจะมีพลังบางอย่าง หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่พิเศษ แต่พอดูไปเรื่อยๆจริงๆปรากฏว่ามันคือสิ่งที่คนดูคิดไปเอง เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย ซึ่งอันเนี้ยผมโคตรผิดหวัง เพราะมึงปูมาตั้งนานนางเอกพูดหาแม่ตั้งแต่ต้นยันจบ แต่สุดท้ายแม่ของมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประตูปริศนานี้เลยไอ้เวรเอ้ยคืออะไรวะเนี่ย หรือแม้แต่ประเด็นที่ว่านางเอกเนี่ยอาจจะมีพลังบางอย่างก็ได้ แต่พอดูจริงๆ ก็ไม่ใช่อ่ะ เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาที่บังเอิญเข้าไปยังโลกพิศวง แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรเลย จะบอกว่าผู้สร้างเขาจงใจทำให้คนดูคาดเดาไปในทางแบบนี้คือถ้าเกิดจะคิดอย่างนั้นก็ได้ แต่สำหรับผมผมมองว่าแม่งโคตรส้นตีนน่ะ คือประเด็นพวกเนี้ยมันคือประเด็นที่ถ้าเกิดเขาเอามาเชื่อมโยงกันและกันน่ะ มันจะมีความน่าสนใจแล้วก็มีความตื่นเต้นมาก แถมบางทีเนี่ยมันจะทำให้เหตุการณ์บางอย่างมันมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นด้วย แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไม่เอาเรื่องพวกนี้มาเชื่อมโยงกันเลยก็คือมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลย แล้วถ้ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันน่ะ มึงจะเอามานำเสนอให้กูดูหาพ่อเธอหรือ คือปูมาอย่างดิบดีว่านางเอกเคยไปยังโลกพิศวงมาก่อน แล้วก็เคยเจอแม่ในโลกนั้น หรือว่านางเอกเคยเจอกับพระเอกมาก่อน แต่พอเฉลยแม่งดันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเนี่ยนะ คือปูมาขนาดนี้ แต่มึงจะไม่ให้มันเกี่ยวข้องกันจริงๆเหรอ ความรู้สึกเป็นเหมือนกับแค่ Anime อะอยากจะพยายามนำเสนอประเด็นของนางเอก แล้วก็พยายามนำเสนอประเด็นของพระเอก ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย แต่เหมือนแค่ Anime มันอยากนำเสนอทั้งสองอย่างนี้ ก็เลยทำให้มันเหมือนจะเกี่ยวข้องกัน เพื่ออะไรวะเนี่ย ข้อเสียอย่างที่2นั่นก็คือการเดินเนื้อเรื่อง และก็บทบาทตัวละคร ถามว่า2อย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง หลักๆเลยนะ คือการดำเนินเรื่องของ Anime เรื่องนี้มันไปไวโคตรๆแทนที่มันจะเริ่มต้นด้วยการที่ทำให้เราอะรู้จักกับนางเอกก่อน รู้ว่านางเอกมีสังคมแบบไหน มีเพื่อนแบบไหน นิสัยของตัวเองเป็นยังไง แล้วค่อยให้ไปเจอกับในเรื่องหลัก แต่มันกลับไม่ใช่ เปิดเรื่องมาแค่2นาที คุณจะได้เข้าสู่เนื้อหาหลักทันทีเลยทำให้ผมเนี่ยยังไม่ทันได้รู้จักกับตัวละครด้วยซ้ำซึ่งคุณน่าจะเข้าใจแล้วนะว่าข้อเสียในเรื่องของบทบาทตัวละครคืออะไร ใช่ นั่นก็คือตัวละครแต่ละตัวภายในเรื่องนี้ มันจืดชืดมาก ซึ่งตัวละครหลายๆตัวเนี่ยผมมองว่ามันช่วยทำให้เนื้อเรื่องอะน่าสนใจขึ้นได้ ถ้าเขานำเสนอให้มากกว่านี้ อย่างตัวละครคุณน้าของนางเอกอย่างเงี้ย ที่เธอเป็นครอบครัวคนเดียวของนางเอกถ้าเกิดเข้าประเด็นตรงเนี้ยมาขยี้หน่อยทำให้เรารู้จักกับคุณน้ามากขึ้นกว่านี้อีกสักนิดนึง เนื้อเรื่องมันจะน่าสนใจมาก แต่ว่าแม่งไม่ใช่ เพราะเราจะได้เจอคุณน้าคนนี้แค่ช่วงต้น แล้วก็เจออีกทีแค่ช่วงตอนท้ายถ้าพอผมได้เจอกับตัวละครคุณน้าคนนี้อีกครั้งเนี่ย ในใจของผมแม่งคิดก่อนเลยว่าตัวละครตัวนี้แม่งเป็นใครวะ คือผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ เพราะบทบาทมันจืดชืดเหลือเกิน เล็กตัวละครหนึ่งนั่นก็คือเพื่อนของพระเอกอย่างเงี้ย ที่มันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวละครน่าสนใจ คือมันเป็นกึ่งๆตัวโจ๊กอะตัวบทของมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นทำให้ไม่ได้ต่างอะไรกับเป็นแค่ตัวประกอบที่มันแค่แทรกเสียงของเราแป๊บเดียวแล้วก็จากไป และข้อเสียอย่างที่3เลยนั่นก็คือเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราจะได้เจอภายใน Anime เรื่องนี้ คือด้วยความที่บทบาทของตัวละครมันจืด มันมาไวไปไว การดำเนินเรื่องมันก็เร็ว มันก็เลยทำให้เหตุการณ์ต่างๆที่ได้เจอเนี่ย มันโคตรขัดใจแล้วก็โคตรงงไปในเวลาเดียวกัน อย่างหลักๆเลยนางเอกของเราเพิ่งได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเจอกันได้แค่5นาที แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุยกันสนิทสนมมากช่วยเหลือกันและกันสุดๆเหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมา5ปี ผมที่ดูอย่างงงเลยว่ามึงเพิ่งรู้จักกันแต่มึงช่วยกันขนาดนี้เลยเหรอวะ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ย อันนี้คือผมโคตรจะรู้สึกว่าแม่ง what the fuck มากๆ คือพระเอกกับนางเอกอะถ้าพูดแบบคร่าวๆก็คือรู้จักกันแค่ประมาณ 2-3 วัน แต่ว่าการกระทำของมึงรวมถึงบทพูดต่างๆเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนแม่งรู้จักกันมา 2-3 ปี ซึ่งผมมองว่ามันยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ การที่อยู่ดีๆมึงรู้จักกันแค่2-3 วันแต่มึงไปสารภาพรักกับอีกฝ่ายอะอย่างเงี้ยมันได้เหรอวะ คือ Anime มันพยายามนำเสนอเรื่องของรักแรกพบเหรอ มันก็ไม่ใช่ปะ และคือในตอนแรกอะผมไม่ได้ขัดใจในส่วนนี้นะ เพราะผมคิดว่านางเอกกับพระเอกอะมันน่าจะเคยรู้จักกันมาก่อนทำให้นางเอกอยากช่วยเหลือพระเอกอะไรประมาณนั้น แต่คุณจำได้ไหมที่ผมด่าไปก่อนหน้านี้ เรื่องที่ว่าประเด็นที่นางเอกรู้จักกับพระเอกมาก่อนเนี่ยมันไม่ได้นำเสนอทำให้สุดท้ายพอมีซีนที่มันช่วยเหลือกันและกัน หรือว่าซีนที่แม่งเหมือนจะบอกรักกันเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าแม่งโคตร what the fuck เลย คือการช่วยเหลือกันและกันผมยังพอโอเคแหละ แต่ว่าเรื่องของการสารภาพรักเนี่ยผมไม่ค่อยโอเคอะผมไม่โอเคตั้งแต่ที่ Anime เรื่องนี้มันมีเรื่องของการสารภาพรักเข้ามาแล้วแหละ เพราะในเรื่องของมันออกแนวไปทางไขปริศนา แล้วก็กอบกู้โลก ใครมันจะไปคิดว่ามันจะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันก็มี ซึ่งผมไม่ค่อยโอเคอะคือทำไมอยู่ดีๆมึงถึงอยากที่จะนำเสนอความรักของพระเอกแล้วก็นางเอกวะทั้งที่ตลอดทั้งเรื่องน่ะมันแทบไม่ได้มีอะไรอย่างนี้เลย แต่แม่งก็เสือกใส่เข้ามาแบบงงๆ ส่วนประเด็นความรักที่มันควรจะมีจริงๆ อย่างนางเอกแล้วก็ไม่นางเอกเนี่ยมันกลับดูจืดชืดแล้วก็จางหายไปกับสายลมซะงั้น และยังจะไม่หมดเพียงเท่านั้นนะถ้าพูดว่ามีแค่ความรักเท่านั้นที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเค มันไม่ใช่ เพราะอีกอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือความ Fantasy คือผมก็เข้าใจแหละ Your Name มันก็ Fantasy Weathering with You มันก็มีความ Fantasy แต่ว่าไอ้เรื่องบ้านเนี่ยความ Fantasy ของมันเยอะแบบเยอะมาก เยอะกว่าที่ผมกับเพื่อนคาดการเอาไว้ แล้วก็เยอะกว่าทุกซีรีส์ของมาโคโตะชินไคด้วยซ้ำมั้ง และการพยายามปิดประตูเพื่อที่จะกันปีศาจไม่ให้หลุดออกมาเนี่ย มันก็โคตรโอเวอร์แบบโอเวอร์ชิบหายเลย คือเคยดู Anime ยายบะป่ะ นั่นแหละอารมณ์มันจะประมาณนั้นน่ะ การพยายามปิดประตูของ Anime เรื่องนี้ มันจะให้อารมณ์เหมือนทันจิโร่ที่พยายามจะตัดคออสูร คือแม่งโอเวอร์จัดอะแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะว่าผมไม่ได้เกลียดในส่วนนี้ มันก็ดูมีเสน่ห์และก็น่าสนใจดี แต่ที่ผมไม่โอเคจริงๆเนี่ยก็คือช่วงท้ายที่แม่งจะโคตรของโคตร Fantasy ไม่รู้มันจะ Fantasy ไปไหน จนในระหว่างดูผมยังต้องหันไปมองหน้ากับเพื่อนอะว่าอย่างนี้มันได้เหรอวะ คือบางคนอาจจะชอบแหละ มัน Fantasy มันสนุก มันตื่นเต้นเร้าใจ แต่สำหรับผมคือมันไม่ค่อยโอเคอะคือมันโอเวอร์เกินกว่าที่นางเอกซึ่งเป็นคนธรรมดาจะสามารถจัดการได้ แต่มันสามารถทำได้ และก็เหมือนเดิมนะ ในช่วงแรกๆผมมองว่ามันไม่ได้โอเวอร์ขนาดนั้น เพราะประเด็นเรื่องที่นางเอกอาจจะมีพลังบางอย่าง แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่มี ถ้าให้ผมมองว่าเหตุการณ์เนี้ยมันโอเวอร์มาก คือทำไมคนธรรมดาถึงสามารถจัดการกับปัญหาใหญ่ขนาดนี้ได้ แล้วพระเอกกูล่ะ พระเอกที่มีประสบการณ์ผ่านเรื่องโชกโชนมาเยอะ กลับต้องให้นางเอกที่ไร้ประสบการณ์มาจัดการให้เนี่ยนะ คือไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดอะ และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนั่นก็คือลูปเวลา ก็คือในช่วงท้ายเนี่ยนางเอกจะได้เจอกับตัวเองในตอนเด็ก และทั้งสองคนก็ได้มีโอกาสคุยกัน ซึ่งในส่วนนี้ผมโคตรไม่เข้าใจว่ามันต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ที่มันผ่านมามันคือเรื่องของประตูที่มีปีศาจอยู่ข้างใน และไอ้โลกพิศวงที่อยู่หลังประตูเนี่ยมันก็ไม่ใช่โลกที่เกี่ยวข้องกับลูปเวลา แต่ไงในช่วงท้ายมันถึงมีเรื่องของลูปเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องได้วะ โคตรไม่เข้าใจ โคตรไม่ make sense คือยิ่งดูความรู้สึกของผมมันก็เหมือนกับว่าผู้สร้างเขาอยากทำอะไรเขาก็อยากทำเลย อยากจะให้มันมีปริศนาของพระเอกแล้วก็นางเอกก็เลยใส่มา อยากให้มันมีเรื่องของความรักความโรแมนติกของทั้งสองฝ่ายก็เลยใส่มา อยากให้มีปริศนาแบบเรื่องของลูปเวลาก็เลยใส่มา อยากให้มันมีความ Fantasy แบบโคตรโอเวอร์ก็เลยใส่มา แต่สุดท้ายไอ้เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันกลับไม่มีอะไรที่ make sense เลยสักอย่างทำให้พอดูจนจบในหัวผมได้ตั้งคำถามว่า Anime เรื่องนี้มันต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ คือจะมองว่าผู้สร้างเขาจงใจเพื่อทำให้คนดูกลับไปคิดต่อก็ได้ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองแค่ว่าผู้สร้างเขาอยากใส่อะไรเขาก็เลยใส่มา ส่วนเหตุผลก็ไม่ต้องสนใจหรอกลืมๆไปเถอะ แล้วก็ข้อเสียสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของแมว คืออันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเอาไว้ในหมวดของตัวละครหรือว่าในหมวดของเหตุการณ์ต่างๆดี ก็เลยจับแยกมาเป็นหมวดของแม่งเองเลยก็แล้วกัน คือไอ้แมวตัวเนี้ยตั้งแต่ที่เห็นใน trailer เนี่ยแม่งก็ดูเป็นตัวร้ายแล้ว และตอนที่เราดูมันก็ดูเป็นตัวร้ายสุดๆ ซึ่งผมโคตรรู้สึกว่าแม่งน่ารำคาญ สมกับเป็นตัวร้ายมากๆ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปจนถึงช่วงท้ายๆ Anime ก็ได้เฉลยออกมาว่าแมวตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัวร้าย มันคือตัวดี ซึ่งพอมันเฉลยออกมาเนี่ย ผมโคตรเกลียดแมวตัวนี้ยิ่งกว่าเดิม เพราะถ้าเกิดแมวตัวนี้มันเป็นตัวดีจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ควรที่จะทำให้ชีวิตของพระเอกแล้วก็นางเอกมันลำบากขึ้นปะวะ แต่ว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งทำไง และที่เป็นปัญหาหลักๆเลยนะคือไอ้แมวตัวเนี้ยมันพูดได้ ถ้าเกิดว่ามันพูดกับนางเอกแล้วก็พระเอกตั้งแต่แรกอะบอกตรงเลยว่าเนื้อเรื่องมันจะสบายกว่านี้เยอะ แต่แม่งเสือกเอาแต่พูดว่าซูซูเมะซูซูเมะซูซูเมะแม่พ่อแม่แม่มึงอะ คือมึงพูดได้ทั้งทีแต่มึงเสือกพูดอยู่แค่เนี้ยสุดท้ายแล้วมันก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบเอาซะเลย คือตอนแรกๆอะผมก็รู้สึกไม่ชอบ แต่ก็มองว่ามันเป็นตัวร้ายไง ก็ต้องทำตัวให้น่ารำคาญเข้าไว้ ซึ่งพอเนื้อเรื่องมันเฉลยออกมาว่าแม่งคือตัวดีเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกโคตรไม่ชอบเลย เป็นตัวละครดีแท้แต่กลับทำตัวน่ารำคาญอย่างกับเป็นตัวร้าย คือจริงๆ Anime แนวนี้มันก็มีเยอะแหละ ตัวละครที่ทำเหมือนจะเป็นตัวร้ายทำตัวน่ารำคาญแต่สุดท้ายก็กลายเป็นตัวดี แต่สำหรับเรื่องนี้ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ คือมึงทำให้เรื่องวุ่นวายขึ้นโดยไร้เหตุผลเนี่ย พูดได้ทั้งทีแต่เรื่องที่มีประโยชน์เสือกไม่พูด และอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกกับน้องแมว ที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมแมวมันถึงอยากจะอยู่เคียงข้างนางเอก และตอนแรกผมคิดว่าเพราะว่านางเอกอะมันมีพลังบางอย่าง แมวก็เลยสนใจ แต่พอดูไปเรื่อยๆก็อย่างที่พูดไปนะ ประเด็นเรื่องที่นางเอกอาจจะมีพลังบางอย่างอะมันได้มีอยู่จริงทำให้สุดท้ายผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมแมวมันถึงอยากตามนางเอก และจะว่าไปทำไมแมวสีดำอยู่ดีๆก็โผล่มาได้วะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเค รู้สึกว่าบ่นมานานระดับหนึ่งละ ขอพอไว้แค่นี้ก็แล้วกัน สรุปโดยรวมเลย นี่คือ Anime ที่สนุกใช้ได้ มีภาพที่สวยงาม มีเพลงที่ไพเราะ แต่ว่าก็ดันมีจุดที่น่าขัดใจเยอะ ประเด็นหลาย ๆ อย่างที่มันควรจะเอามาเชื่อมโยงกันเพื่อทำให้เนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้น ก็เลือกที่จะตัดทิ้งไปกลายเป็นแค่เนื้อเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ บทบาทของตัวละครที่เหมือนจะดี แต่สุดท้ายก็เละเป็นขี้ แต่ยังไงมันก็ยังถือว่าเป็น Anime ที่ไม่ได้แย่เพราะว่าผมก็ยังสามารถดูได้โดยที่ไม่ง่วงซะก่อน ก็ประมาณนั้น โอเคครับผม คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดพูดขัดใจหรือว่าพูดงงตรงไหน ผมขออภัยไปด้วย ทั้งหมดที่ผมพูดเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ สามารถมาเม้นคุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
これからも恋人でいてなんてとても言えない。わがままを一つだけ最後に抱きしめて。ごめんねごめんね、私が弱くて。